Better, better, better. Better up, better up, better up.
Dance Performance แบบครบ 7 คน แถมตอนนี้ตัวอย่างรายการ Knowing Brother ก็มาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster Kpop นะคะทุกคน ก่อนจะไปเริ่มคลิปกันก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของแอดเอาไว้ด้วยนะคะทุกคน คือเรียกได้ว่าเราเนี่ยไม่ได้เห็น performance ของเจ้าพวกเด็กแสบ Baby Monster แบบ 7 คนมานานเลยนะคะ ตั้งแต่คลิปการประเมินของเด็กๆที่จบไปนะใน Dance Evaluation คือพอแอดดูคลิป Dance Performance จบเนี่ยก็ไปไล่ย้อนดูคลิปเก่าๆของเจ้าพวกเด็กแสบ Baby Monster จนครบเลยค่ะ Baby Monster ที่มีครบ 7 คนคือนับได้ว่าเป็นสิ่งที่ลงตัวมากที่สุดแล้ว เทียบกับในคลิป Dance Evaluation กับ Dance Performance นี้เนี่ย เด็กๆทุกคนพัฒนากันขึ้นมากจริงๆนะคะ ลายเต้นแต่ละคนโดยเฉพาะโรรากับรามิเนี่ยแอร์รู้สึกว่าทั้งสองคนพัฒนาขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากเลยค่ะ ท่อนเปิดของโรรากับการกรีดนิ้วร่ายคาถาเนี่ย แล้วต่อด้วยแทกุกลายกับจริตภริตา คืองงมากว่าคนอะไรจะสวยวันสวยคืนได้ขนาดนี้คะที่มาของคำว่าจริตภริตาเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆเลยนะคะ แค่หายใจก็สวยแล้วค่ะ ช่วยแอดด้วยค่ะทุกคน แอดช็อปกับท่อนเปิดของยีหนูชิกิต้ามาก inner มี10คือให้ล้านเลยค่ะ ลายเต้นน้องเนี่ย smooth มากๆ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนในเพลง แอดเนี่ยก็ไม่สามารถละสายตาออกจากเด็กคนนี้ได้เลยจริงๆนะคะ คือไม่แปลกใจเลยที่เป็นเด็กฝึกได้ไม่นานเนี่ยพ่ออย่างก็ล็อกมงจับให้น้องได้เดบิวต์เลย ชิกิต้าเป็นคนที่จัดระเบียบร่างกายของตัวเองได้ดีมากๆจริงๆค่ะ ทุกช็อตที่แอดแคปชิกิต้าเนี่ยน้องไม่มีหลุดเลยนะคะ แถมหุ่นน้องก็คือสมส่วนรับกันได้ดีมากจริงๆ แขนขาน้องยาวด้วยแหละทุกคน คือถ้าโตขึ้นเนี่ยก็คงจะสูงขึ้นกว่านี้อีกแน่ๆเลยค่ะท่อน pre-hook ที่จริงใจของรามิกับภริตาที่รับส่งกันได้ดีมากเลยนะคะ แอบประทับใจท่าเซเลอร์มูนกลางปีกมากจริงๆค่ะ รามิกับการเดบิวต์ครั้งนี้เนี่ยน้องมามากเลยนะคะ เราก็คิดว่ารามิเนี่ยน่าจะตกคนได้อีกเยอะเลยค่ะ พอได้เห็น Dance Performance แบบนี้แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะแบ่งซีนได้ดีมากๆเลยนะคะ คือทุกคนเนี่ยมีซีนที่ได้ออกมาเป็น center vocal line กับ rap line เนี่ยก็คือไม่ทับไลน์กันเลย แบ่งท่อนได้อย่างชัดเจนมากๆ ท่อน all kill สำหรับ rap line เนี่ยถ้าเตะตะกร้อพอได้เห็นเต็มๆ ก็คือน่ารักสุดๆเลยค่ะสำหรับท่อน bridge นี่คือ killing part ของน้องชีชมากๆจริงๆนะคะร่ายคาถา tell friend tell friend หลอนหูทั้งวันเลย อีกอย่างเนี่ยก็คือแอร์ประทับใจในการสะบัดผมของเด็กๆ มากจริงๆนะคะ โดยเฉพาะกับอาฮยอน คืองงมากว่าน้องสะบัดผมยังไงให้ผมไม่บังหน้าเลยสักนิดเดียว โฆษณายาสระผมเนี่ยต้องเข้าเด็กแสบ Baby Monster แล้วล่ะค่ะ ผมสวยกันขนาดนี้ ไปค่ะ Baby Monster stream วนไปยาวๆเลย แถมตอนนี้เนี่ยเจ้าพวกเด็กแสบ Baby Monster กับคอนเทนต์ใน TikTok ก็มาลงรัวๆทำเอาหวีดไม่ทันเลยนะคะ ทั้ง Challenge Sheesh ที่เจ้าของท่าเต้นอย่างคุณบาดาเนี่ยก็มาร่วมเฟรมเดียวกับเด็กๆเองเลย พอคุณบาดามาเต้นด้วยแบบนี้ก็ทำเอาแต่ละคนดูปุกปิกไปเลยค่ะน่าเอ็นดูมากๆจริงๆ แล้วก็คลิปที่เด็กๆไป Pop Up Store ที่ทางทีมงานจัดเอาไว้ให้เนี่ย ก็คือมีความเหมาะกับเจ้าพวกเด็กแสบมากเลยนะคะ มันดูเหมือนสนามเด็กเล่นสุดๆเลย แถมเด็กๆก็เล่นกันสนุกสนานเชียวละค่ะ สดใสน่ารักกันมากจริงๆ คือการที่มีกันครบ7คนมันดีแบบนี้นี่เองนะคะ
안녕, 우린 베이비몬스터야.
แล้วก็สำหรับรายการ Knowing Brothers ที่เจ้าพวกเด็กแสบ Baby Monster ไปถ่ายทำและจะออกอากาศในวันที่ 13 เมษายนวันสงกรานต์นี้นะคะ ในเวลา 18:50 น.เวลาไทย ตัวอย่างรายการก็คือออกมาแล้วค่ะทุกคน รายการน่าดูมากๆจริงๆเลยนะคะ แต่ละคนเนี่ยดุกดิกน่ารักกันมากเลยค่ะ เห็นเซนส์วาไรตี้ในตัวลูกสาวแล้วก็คือหายห่วงเลย ว่าที่ตัวลูกวาไรตี้มาละ รามิเนี่ยก็มีโชว์เดินแบบด้วยนะคะ อายอนก็มีโชว์ออกกำลังกายส่วนเจ้าเด็กชิกิต้าเนี่ยก็โชว์ skill เทควันโดสายดำไปเลยจ้าแล้วก็จากในตัวอย่างนะคะ ก็ได้มีการโชว์ความสามารถที่เราได้เห็นกันจากใน Last Evaluation ด้วยนะคะ แถมก็มีแอบเต้น Pink Venom ของรุ่นพี่ Blackpink ด้วยละค่ะ คือเรียกได้ว่าถ้าได้ดูแบบเต็มๆเนี่ยคงได้เห็นเจ้าพวกเบมอนโชว์ความสามารถอีกเพียบแน่นอนเลยสำหรับใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์แล้วก็อยู่บ้านเฉยๆเหมือนกับแอดก็อย่าลืมมาเกาะขอบจอรอดูเจ้าพวกเด็กแสบกันเยอะๆนะคะสำหรับตารางของเด็กๆ Baby Monster ตอนนี้นะคะ ก็คือเด็กๆเนี่ยจะมีไปออกรายการอินกิกายโยในวันที่ 7 เมษายนนี้ มีไปออกรายการ M Countdown นะคะ ในวันที่ 11 เมษายน รายการ Knowing Brothers ทางช่อง JTBC ใน YouTube นะคะ ซึ่งก็จะออกอากาศในเวลา 18:50 น.ในวันที่ 13 เมษายนนี้ค่ะ ส่วนรายการวิทยุอีกมากมายเนี่ย ทาง YG ก็ได้ออกมาแถลงการเอาไว้นะคะ ว่าความตั้งใจของ member ที่จะตอบแทนความรักที่แฟนๆทั่วโลกส่งมานั้นเนี่ย ก็จะสะท้อนให้เห็นอย่างแข็งขันเลย นอกจากนี้เราก็ยังได้เตรียมคอนเทนต์ที่หลากหลายที่ยังไม่ได้เผยแพร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โปรดตั้งตารอกันด้วยนะทุกคน และแอดก็ขอส่งท้ายคลิปนี้นะคะ กับบทความจากทาง Forbes ที่ได้เขียนถึง Baby Monster ว่าความสำเร็จของ Sheesh เป็นสัญญาณว่าโลกอาจต้องเตรียมพร้อมสำหรับ Baby Monster ที่จะกลายเป็นดาวเด่นคนต่อไปจากโลก K-POP เมื่อดูผลงานในวีคแรกแล้ว คาดว่าเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จากเกาหลีใต้วงนี้จะประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์อย่างรวดเร็ว SHEESH ทำผลงานบน YouTube ได้อย่างเกินคาด แสดงให้เห็นว่าวงมีฐานแฟนคลับจำนวนมากทั่วโลก และหากเพลงของพวกเธอเปิดตัวที่อันดับสูงใน YouTube แล้วหายไป มันอาจเป็นเรื่องความตื่นเต้นต่อวงใหม่ แต่ความจริงที่ว่า Baby Monster ยังสามารถครองอันดับนั้นได้อยู่ ถือเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก และเป็นเหตุผลที่เชื่อได้ว่าจะมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่รออยู่สำหรับ Baby Monster แล้วแอดก็เชื่อนะคะว่า Baby Monster เนี่ยจะต้องเป็น Girl Group ใน Gen 5 ของ K-pop ที่สามารถไประดับโลกได้อย่างแน่นอนค่ะทุกคน แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ Dance Performance แล้วก็ตัวอย่างรายการที่เจ้าพวกเด็กแสบ Baby Monster ได้ไปออกอากาศเป็นรายการแรกกับ Knowing Brothers ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะทุกคน แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเอาไว้ให้แอดด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย